สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะ มาฟัง feedback จากทาง inter fan เลยนะ ทั่วโลกเลยต้องบอกอย่างนี้ทั่วโลกเลยนะ ไม่ได้แค่ไทย แค่จีน แค่เวียดนาม ไม่ใช่ คือทั่วเลยอาจจะมีจีน มีไทย มีตะวันตก มีเวียดนาม มีอะไรใดๆ มีหมดรวมมิตร เพราะเอก็ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหน แต่รู้แต่ว่ารวมมิตรแล้วกัน เป็นแฟนคลับรวมมิตร แปลว่าอะไรเอ รวมมิตรทุกประเทศในโลกใบนี้ที่ชอบหลิงออมแล้วกันนะคะ เขาจะมาบอกเล่า feedback เพราะว่าเมื่อวานน่ะ มันมีการเสิร์ฟหวาน หวานอะไรเอ แม่มาทำเป็นไก่ ก็น้องออมไปซุกพี่หลิงแล้วก็วิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้อะนะ อะไรก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้อะไรอะไปซุกพี่หลิงนะ ไปขยี้ขย่ำขยี้ขย่ำพี่หลิงเสร็จแล้วก็วิ่งออกไป อะไรก้อนน่ะ นี่ถ้าจะใช้คำพูดก็คือมายั่วให้อยากแล้วจากไปอะไร เอ๊ะไม่ใช่ ยั่วให้อยากอะไร อยากขมั่มกับแต่พี่หลิงก็เอาแต่ยิ้มตาสละอี สละอีเลยเหรอเอนะอ่ะหลังจากที่หนักๆมานะคลิปหลังๆโอ๊ยคือมันมีกระบวนการจริงๆนะเอก็ยังเชื่อนะ เนี่ยพองานโยเกิร์ตทำถึงเกินก็นะใดๆพอแล้วพอแล้วนะเอามากินหวานกันบ้างหลังจากกินขมมาหลายคลิปแล้วก็ไม่ขมมากหรอกนะมันก็เหมือนกับแบบอ๋อมันเกิดเรื่องอย่างนี้อยู่เนาะเราจะได้แบบที่ไทยก็เกิดใช่ไหมที่ไทยก็เป็นประเด็นอะไรอะอะไรนางงามเขาสวนกวางอะไรก็ไม่รู้เอก็ไม่ได้ไปด้อยค่าพี่เขาหรอกค่ะเอก็ไม่ได้ตามเลยเหมือนกันนะแต่ก็พอรู้ว่าเขาพูดกันอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าด้อยค่าอะไรยังไงไม่ได้ไปตามมากเอก็เลยตามแต่ที่ต่างประเทศที่จีนว่าเนาะมันก็แบบไปละลาน MC หวังฉือบุคคลที่แบบรายล้อมพี่หลิงอะแต่ใดๆก็คืองานโยเกิร์ตอะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณโฮมเลสเนาะเก็บภาพสวยๆคลิปงามๆของพี่หลิงมาเยอะเลยโฮมเลสไปทีไรนะจะเห็นภาพพี่หลิงแบบเป็นคอนเทนต์ได้เยอะมากเนาะแล้วถ่ายออกมาสวยด้วยเนาะคุณโฮมเลสนี่แท้ทรูค่ะแท้ทรูอะไรคือแท้ทรูคือแบบไปแล้วได้งานอะเนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณโฮมเลสก็ตอนนี้ก็งานเยอะงานรุมด้วยเนาะก็นั่นแหละนะก็จับมือกันรวยค่ะใครติดตามอยู่แก๊งนี้ก็จับมือกันรวยอ่ะคนอื่นสวนทางเศรษฐกิจกันแก๊งเนี้ยสวนทางเศรษฐกิจหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปว่ากันยาวๆเว้ากันแบบตรงๆเลยมี ต้องบอกอย่างนี้แฟนคลับหลิงออมอ่ะ คือหลิงออมนำรายได้เข้าประเทศไม่ทั้งทางตรงทางอ้อมนะทั้งทางตรงทางอ้อมเอบอกเลย ใดๆคือแฟนโดยเฉพาะแฟนๆน้องหลิงน้องออมเวลามาไทยอ่ะ นะจุดประสงค์ก็มาอีเวนต์หลิงออมด้วยนะบางครั้งก็มาอีเวนต์หลิงออมด้วยบางครั้งก็มาไทยมาทำธุระนู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่ว่าจะต้องซื้อสินค้าที่พี่หลิงน้องออมเป็น brand am เป็นพรีเซนเตอร์ตลอด ตลอดจริงๆเขาตามหมดเลยไม่ว่ายาสีฟันสปาโคพี่หลิงกันแดดเฮล่าพี่หลิงยูซิลีนเวชสำอางนู่นนี่นั่นนะสมูทอีโฟมล้างหน้าหลิงออมใช่ไหมอะไรอีกอ่ะเยอะแยะตะแปะไก่นะคะมาตามได้เลยนะ เพราะว่าเขามาเมืองไทยแล้วเขาก็ต้องไปแวะเช็คอินก่อนชาโก้น้องออมเนาะ ต่อมาด้วยควางคีพี่หลิงที่ร้านนะต้องกินซะหน่อยเขาก็จะถือถุงอ่ะเอก็ยังงงว่าเขาสั่งยังไงอ่ะคือเขาสั่งผ่าน Grab แล้วก็ไป pick up เองอย่างเงี้ยหรอรอกินอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าไปซื้อหน้าร้านได้เลยแบบสั่งออเดอร์เหมือนเราไปซื้อของอย่างนี้เลยอ่ะไปสั่งซื้อหน้าร้านได้เลยแล้วก็รอรับกลับอย่างนี้ได้ป่ะตอนเนี้ยก็อยากจะรู้แค่ตรงนี้แหละเพราะเห็นแฟนๆชาวจีนเริ่มแบบว่าเนี่ย นะก็ได้ควางคีโรสอ่ะเขามาเที่ยวไทยนะแล้วเขาก็เนี่ยก็ได้ก็ไปชิมของพี่หลิงแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์พี่หลิงแบบเข้าวัตสันอะไรทีก็จะกวาดแบบว่าก็จะได้สินค้าพี่หลิงน้องออมไปหลายเลยแหละครบเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ กินเจเล่นู่นนี่นั่นอะไรตามพี่หลิงหมดเลยชบงชบากินหมดนะคะใดๆใครต้องการจะซื้อสินค้าเหล่านี้ของพี่หลิงน้องออมอ่ะ ผ่าน Shopee สามารถผ่านช่อง ATube ได้เลยนะถ้าไหนต้องการตามสปาโคยาสีฟันอะไรใดๆอย่างเงี้ยสามารถมาตำได้นะคะผ่านช่อง ATube โดยการใครดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะสังเกตว่ามุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เอคงจะใส่เป็นพวกยูซลีนนะแต่ถ้าใครอยากจะตำสินค้าอย่างอื่นพี่หลิงน้องออมหรือว่าจะเป็นสินค้าใดๆอะไรก็แล้วแต่ที่ Shopee อ่ะสามารถจิ้มคลิกเข้าไปก่อนคลิกดูผลิตภัณฑ์แล้วก็เลือกจิ้มไปสักยูซลีนอันไหนอันนึงเนาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่ค่ะพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee ส่วนท่านไหนที่ดูผ่านเวอร์ชันมือถือค่ะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเอเองมันจะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอนั่นแหละยูซลีนอะไรอย่างเงี้ยเลือกจิ้มไปก่อนอาจจะยังไม่อยากซื้อยูซลีนอาจจะซื้อสปาโคซื้อคลีเน็กซื้อลอรีเอะอะไรใดๆก็ได้ จิ้มเข้าไปก่อนหลังจากนั้นมันจะพาท่านว้าไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นก็สามารถเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee อย่างอื่นอะไรก็ได้หรือว่าจะเอาเฮราก็ได้จะเอา ยูซลีนอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะคะในแอป Shopee ที่ท่านซื้อตามปกตินั่นแหละจ้า เอาล่ะ มาเริ่มกันเรื่องของเรื่องอ่ะมีคนตั้งโพสต์นี้ค่ะ มีคนตั้งกระทู้นี้โพสต์นี้นะ สมัยนี้เขายังใช้คำว่ากระทู้อยู่ไหม ไม่ค่อยแล้วเนอะส่วนมากก็โพสต์เนอะ ตั้งโพสต์มาอันนี้เป็น inter fan นะบอกว่า เนี่ยเขาบังเอิญได้ไปเจอวิดีโอคลิปหนึ่งนะ ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะได้มาร่วมแบ่งปันในความประทับใจ หลังจากที่ได้ดูคลิปของหลิงออม วงเล็บ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนคลับหลิงออม และก็ส่วนตัวเขาจำไม่ได้แล้วว่าวิดีโอไหนคือเขาดูแล้วเขาก็ลืมไปแล้วนะเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เล่าว่าตอนที่ดู คลิปของหลิงออมอ่ะรู้สึกว่าหวานมาก และมันก็ไม่ได้หวานแบบ คู่รักอื่นๆที่เขาเคยเห็นมา คล้ายๆว่าเขาดู GL อะไรอย่างนี้มาเขาบอกไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นอ่ะแปลกมะคู่อื่นก็หวานนะแต่คู่หลิงออมหวานไม่เหมือนใครมาดูกันค่ะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าความหวานในคลิปของหลิงออมอ่ะมันมาจากความรักที่ทั้งหลิงทั้งออมแสดงต่อกันและพวกเราเหมือนเป็นผู้ชมอ่ะเหมือนเป็นผู้ประสบภัยถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายที่ศัพท์ที่เราใช้กันเนาะพวกเราจะเหมือนผู้ประสบภัยเวลาหลิงออมเขาอยู่ด้วยกันเขาจะมีแต่โลกของหลิงออมเขาจะอยู่ในโลกของเขาคนอื่นรายล้อมหาได้ยินไม่หาได้แคร์ไม่ตาไม่เห็นแล้วเห็นแต่หลิงนะน้องตาน้องออมเห็นแต่พี่หลิงตาพี่หลิงมองเห็นแต่น้องออมคือโลกนี้มีแต่สองเราคนอื่นเหมือนเป็นต้นไม้ใบหญ้ามาลงมาแรงผีทรงผีเสื้อนกน้อยบินไปบินมาไม่แคร์ไม่สนอะไรแล้วคือไม่เอาอะไรอีกแล้วนะคะ เขาบอกประเด็นก็คือหลิงออมอ่ะไม่ได้มาสวีทให้เราเห็นคือไม่ได้มาแบบ มาสวีทเพื่อที่จะให้พวกเราเห็นน่ะแต่ว่า หลิงออมเขาแบบเขาก็อยากจะเสิร์ฟหวานให้กันน่ะ ก็คือเขาอยากจะหวานให้กันก็แค่นั้นเองเหมือนแบบไม่ได้มาทำเสิร์ฟให้พวกเราดูแต่เขาเป็นไปเองโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ และคนที่เอามาโพสต์นี้เขาบอกเขาเห็นด้วยกับคลิปของผู้หญิงคนนี้เลยที่ไม่ใช่แฟนคลับหลิงออมแต่เขามาบอกเขารู้สึกได้เขา feel ได้ ว่ามันหวานหวานเจี๊ยบเธอจ๋าแบบธรรมชาติ no น้ำตาล no ซูโครส no สารให้ความหวานแทนน้ำตาลคือมันหวานออกมาเอง โดยหลิงออมเนี่ยแหละ มาดูคอมเมนต์กันค่ะ มันหวานไหมก็หวานนะคือเขาก็คงรักกันน่ะรักกันจริงอ่ะ คุณเคยเห็น GL คู่ไหนนอกเวลางานแล้วเขาแบบเขาไปขย้ำคออีกฝ่ายปะ ใช่ไหม มันก็เนาะ หามีไหมหรอเอก็ไม่ได้ติดตาม GL คู่อื่นเยอะอ่ะหลายๆท่านที่ติดตาม GL คู่อื่นอ่ะมีคู่ไหนบ้างไหมคะที่นอกจอ ไม่ใช่นอกจอนอกเวลางานแล้วกันนอกเวลางานแล้วมาไซคอกันอย่างเงี้ยเหมือนที่น้องออมทำกับพี่หลิงอย่างเงี้ยมีไหมแล้วอีกคนนึงก็ไม่หลีด้วยนะแล้วยิ้มตาสละอี ไอตาสละอีเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของพี่หลิงอาจจะไม่เหมือนก็ได้แต่ว่าไอการที่มาไซคอคู่ของเราอย่างเงี้ยมีไหม มีไหม อยากรู้เหมือนกันว่ามีไหมถึงขั้นเนี้ยมีไหมหรือว่าไม่มีก็มีแต่หลิงออมทำกันนี่แหละ ถามว่าทำเสิร์ฟพวกเราไหมบ้าเขาจะทำทำไมไม่ทำเขาก็อยากทำก็อยากทำอ่ะน้องหมั่นเคี้ยวพี่น้องก็ทำอ่ะ เขาไม่แคร์หรอกนะโลกนี้มีแต่สองเราหลิงออม นะใครมาตอบ AT ว่า GL คู่อื่นเขาทำกันไหมอย่างเงี้ย ถึงขนาดเนี้ยทำถึงขนาดเนี้ยหรือว่า GL คู่อื่นเอาง่ายๆอย่างตอนที่สัมภาษณ์ ไทยรัฐเนอะกับคุณแจ็คเกอรีนเมื่อไม่นานมาเนี้ย แล้วเอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่หรือว่า ของ Nine Entertainment ที่พี่หลิงเอาฝ่ามือไปช่วยปิดน้องออมน่าจะ Nine Entertainment เนอะที่พี่หลิงเหมือนน้องออมเอาผ้าคลุมขาออกแล้วพี่หลิงกลัวน้องออมโป๊ก็เอามือตัวเองนี่แหละไปปิดบังไว้ไม่ได้บัง คือไปวางหน้าขาน้องออมแบบ ลึกนะ ลึกนะเข้าใจว่ามีไหมมี GL คู่ไหนทำกันถึงขนาดนี้ไหม มีไหมเอก็อยากรู้ตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะเอก็ไม่ได้ติดตาม GL คู่อื่นเลยอะวันๆติดตามหลิงออมข่าวต่างประเทศก็หมดวันแล้วค่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นค่ะไม่มีเวลาไปดูคู่อื่นแล้วค่ะแต่ว่าเอเชื่อว่ามีหลายท่านก็ดู GL คู่อื่นด้วยมาบอกเอได้นะว่าคู่อื่นทำกันขนาดนี้ไหมนอกละครนะนอกซีรีส์นะแบบว่าอย่างเงี้ยมีไหม ก็อยากจะรู้ อีกคนนึงเข้ามาบอกเป็น inter fan นะบอกว่าเห็นด้วย 100% เธอตอนที่ฉันดูคลิปหลิงออมครั้งแรกอะนะฉันรู้สึกเลยคือ first impression ความประทับใจแรกเลยฉันรู้สึกว่าคู่เนี้ย sincere มีความจริงใจอะจริงใจสุดๆนะ ฉันชอบหลิงออมในฐานะที่ก็เป็นคนธรรมดาคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าหลิงออมน่ารักมากมายเลย นะ ฉันแน่ใจว่า ถึงแม้ว่าน้องออมก่อนหน้านั้นน่ะอาจจะเคยแบบว่า มีข่าวกับคนนั่นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะก่อนหน้านั้นปีก่อนนะ เขาบอกแต่ฉันว่าคิดไปคิดมาน้องออมไม่ได้ชอบคนพวกนั้นหรอก เพราะว่าฉัน มองดูปฏิกิริยาเคมีน้องออมกับคนอื่น มันชิปไม่ขึ้นอ่ะนะมันชิปไม่ขึ้น นะแต่ถ้าหลิงออมมาจับคู่กันเมื่อไหร่คือแบบ power คนรักคือ energy คนรักมันออกมาเลยอ่ะ มันมี energy แบบออกมาเลยอ่ะเคมีมันออกมาเลยอ่ะแต่กับน้องออมที่เคยมีข่าวกับคนอื่นในปีที่แล้วเขาบอกไม่เกิดเคมีอะไรเลย อันนี้ก็คือความเห็นหนึ่งนะคะ มาสู่ความเห็นสองค่ะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันรู้สึกว่า ความหวานระหว่างหลิงออมในชีวิตจริงมันเยอะยิ่งกว่าในซีรีส์ซะอีก นะก็คือเขาหวานกันนอกจอยิ่งกว่าในจออีกเธอ คือหวานกันนอกซีรีส์คือนอกซีรีส์ชีวิตจริงหลิงออมยังหวานกว่าในซีรีส์ซะอีก เขามีทั้งความห่วงใย ความรักที่มอบให้กันอ่ะ มันโคตรจริงใจเกินจะบรรยายเลยอ่ะ ฉันว่ามันเหนือกว่าบทบาทที่เล่นในซีรีส์ของหลิงออมอีกนะ คือหวานแล้วก็จริงใจอะไรมากกว่าในซีรีส์ซะอีกเพียงเธออ่ะ คุณเข้าใจป่ะ เคยดูสัมภาษณ์น้องออมบางช่วงบางตอนน้องออมบอกว่า บางครั้งก็คุย น้องออมบอกว่า บางทีก็แบบทำไมไอล่าทำอย่างนี้อ่ะ ก็คือยัง คือน้องออมตัวน้องออมเองโดยส่วนตัวก็ยังไม่เห็นด้วยกับไอล่าในบางการกระทำในซีรีส์อ่ะ เข้าใจป่ะ น้องออมบอกทำไมไอล่าทำกับพ่ออย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมเคยฟังป่ะ ก็คือน้องออมยังแบบ ไอล่านี่แบบ ไม่ไหวไม่ไหว นะ น้องออมก็ยังไม่เห็นด้วยกับไอล่าบทที่ตัวเองรับในบางช่วงบางตอนเลยนะ มาถึงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เฮ้ย คนนี้เขาเขียนลึกซึ้งเขาบอกว่า ความรักอ่ะ มันหมายถึงว่าเธอไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขอโทษ แปลว่าอะไรอ่ะ นั่นสิลึกล้ำมากเลยอ่ะ โอ้ยลึกซึ้งเขาบอกว่าคำว่ารักอ่ะมันแปลว่าเธอไม่เคยต้องพูดคำว่าขอโทษ เพราะว่าถ้าคนรักกันแล้ว อันนี้เอขออนุญาตตีความเองนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าลองมาฟังนะ คนเราลองได้รักกันแล้วอ่ะ จะต้องไม่มีวันทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจแล้วตัวเองต้องไปขอโทษ มันหนักหนามากนะเว้ย เพราะขนาดพ่อแม่เราเราก็รักจริงจังนะ เรายังบางทีเรายังขอโทษพ่อแม่เราเลยที่บางทีเราก็งี่เง่าใช่ป่ะ แต่ความหมายนี้ลึกซึ้งเนอะ ถ้ารักแล้วความรักหมายถึงว่า เธอจะต้องไม่เคยต้องพูดคำว่าขอโทษเลยสักครั้ง ก็คือจะต้องไม่ทำผิดกับอีกฝ่ายแล้วต้องพูดขอโทษ ถ้ารักแล้วเธอจะไม่ต้องทำเรื่องอะไรที่จะต้องไปขอโทษอีกฝ่ายอ่ะ นั่นแหละคือความรัก โอ้ my god โคตรลึกซึ้งอ่ะคุณ เก็บไปพูดกับคู่รักคุณได้นะ แต่เขาจะกดดันหรือเปล่าอ่ะ กดดันป่ะ แต่บางทีมันบังเอิญต้องทำเรื่องขอโทษก็ขอโทษไปหน่อยก็ดีเนาะ จะได้ไม่แค้นเคืองกันเนาะ แต่ความรักหมายความว่าคุณ จะต้องไม่พูดขอโทษอ่ะ ไม่เคยต้องพูดขอโทษ หุยลึกซึ้งอ่ะ อินเตอร์แฟนของแท้นะ ลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งนะ เก็บไปคิดนะ เอว่าใช่เขาหมายความอย่างนี้แหละ โคตรลึกซึ้ง อันนี้บอก จริงค่ะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้อินกับซีรีส์ GL เท่าไหร่เลยนะคะ แต่พอเห็นคลิปของหลิงออมเท่านั้นแหละ ฉันก็เลยอยากรู้ เอ๊ะ คู่นี้มันยังไงเหรอ ก็เลยลอง search หาดูว่าคู่นี้เป็นใคร แล้วก็กดดูซ้ำไปซ้ำมา ตอนนี้กลายเป็นว่าติดหนุบติดหนับเลยครับ นะ หลิงออมใส่ใจแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันจริงๆ ไม่ใช่แค่ fan service โอ้ ที่มา คลิปนี้น่าจะเป็นที่มาของความที่มาเป็นติ่งหลิงออม จะพูดอย่างนี้ก็ได้นะ ทุกคนมีที่มา หลายคนแบบดูเอ๊ะ ก็แบบดูมันคลิปหลิงออม แฟนๆทำมากันให้เยอะนะ เพราะคนรักหลิงออมเยอะใช่ป่ะ ทำไป มันก็ต้องถึง ถึงสายตาของคนที่ไม่รู้จักบ้างแหละพอเขามาดูเอ๊ะทำไมคู่นี้มันน่ารักจังเอ๊ะดูไปดูมาเอ๊ะทำไมมันชักจะ อะไรคือ มันชักจะลึกซึ้งเว้ยเฮ้ยเอ๊ะทำไมมันมากกว่าคู่อื่นวะทำไมมันขยี้คอกันอย่างนี้เลยเหรอมันบี้คอกันอย่างนี้เลยเหรอแล้วอีกคนนึงก็ยิ้มเหอะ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 เอ๊ะตกลงเขาคู่จริงหรือคู่หลอกหรือว่าคู่ในละครแต่นี่มันนอกซีรีส์แล้วทำไมยังทำกันอย่างนี้อีกมันก็เลยเอ๊ะเอ๊ะไงไอความรู้สึกนี้ดีนะไอความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะมันเลยชวนให้คนอื่นเข้ามาเอ๊ะเอ๊ะดูว่าแบบเอ๊ะคู่นี้มันยังไงเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนี่ดีนะเห็นไหมนี่ก็คือข้อดีของการที่น้องยังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเราคือแฟนกันเนี่ยแหละคือข้อดีมันเอ๊ะเอ๊ะ มันเอ๊ะเอ๊ะลองถ้าแบบน้องมาสารภาพอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะแบบว่าแบบบอกออกมาเลยว่าแบบเรากำลังคบหาดูใจกันอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่เอ๊ะเอ๊ะแล้วไงไอเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยทำให้ต้องดูไปดูมาต้องพิสูจน์หลายคลิปดูไปดูมากลายเป็นติดไปซะอย่างนั้นเข้าใจปะมันต้องพิสูจน์หลายคลิปว่าเอ๊ะตกลงเขาใช่ไม่ใช่ไหนดูอีกคลิปหนึ่งซิเอาเอ๊ะก็ยังไม่แน่ใจเอาดูอีกคลิปหนึ่งซิเข้าใจความหมายปะ <laughs> ดูไปดูมากลายเป็นติดหนุบติดหนับซะอย่างนั้นนะคะ อันนี้บอก จริงๆเลยนะสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังอยู่ในโลกโซเชียลนี้ก็คือหลิงออมนี่แหละ แสดงว่า inter fan ก็ไม่ต่างไปกับแฟนชาวจีนเนาะแฟนชาวจีนหลายคนก็บอกเหมือนกันอย่างนี้นะ แฟนชาวไทยก็เหมือนกันใช่ไหม อันนี้บอกว่า เห็นด้วยอ่ะคู่หลิงออมคู่นี้มันมีเคมีที่เป็นเอกลักษณ์นั่น เขาเรียกว่า unique chemistry นะเป็นเคมีที่เป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะคู่อ่ะนะหาได้หามีใครเหมือน หากเธอมีความสุขกับชีวิตชีวิตของเธอจะรักเธออย่างแน่นอนเอะอีหยังวะ <laughs> นะ อ่ะไหนมาดูต่อไหนมาดูต่อเดี๋ยวค่อยๆดูไปคือ inter fan ความคิดเห็นอะไรเขามันก็จะ ลึกซึ้งไปอีกแบบนึงอะของคนจีนก็ลึกซึ้งไปอีกแบบ inter fan มันก็ลึกซึ้งไปอีกแบบบางทีเราต้องตีความอย่างเอชอบประโยคเมื่อกี้ หากว่ารักแล้วจะไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษเลยประมาณนั้นนะ ไหนดูนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็แปลสดเลยค่ะ เอว่าเขาเขียนดีอ่ะ ไหนเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย โอ้โฆษณาเยอะเหมือนกันนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คนนี้เขามาพูดถึงคู่มิวเลิฟค่ะ ใครดูบ้างนะ เขาบอกว่าในยุคของนักแสดงมิวเลิฟนะคะ สองคนนี้เป็นนักแสดงที่แสดงพลังของตัวเองออกมาเลย ไม่ใช่แค่บนหน้าจอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเบื้องหลังด้วยนะคะ จนกลายมาเป็นแบบโปรดิวเซอร์เอง ผู้กำกับเองที่คอยกำหนดเรื่องราวที่มิวกับเลิฟแสดงออกมาบอกเล่าออกมา ก็ความหมายก็คือน่าจะแบบเขาก็ชอบคู่มิวเลิฟด้วย เหมือนกับว่าก็มีความหวานนะคะ ทั้งในจอนอกจอ อย่างนอกจออย่างเงี้ย ก็เหมือนกับทั้งคู่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับชีวิตตัวเอง เป็นผู้กำกับบทของตัวเอง มันเป็น power ของมิวเลิฟ มิวเลิฟเป็นไงคะ เอก็ยังไม่เคยได้ติดตามน้องจริงจังเลย มิวเลิฟเป็นไง ชอบกันไหมคะ นะ คนนี้ก็ชอบมิวเลิฟเหมือนกันนะ ไหนเดี๋ยวค่อยๆดูนะ ส่วนมากของทาง inter fan น่ะ เขาจะชอบมีข้อความออกแนวแบบ จะเรียกว่าสแปมเหรอ ต้องกรองๆหน่อยอะนะ สแปมเยอะเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาพูดถึงหลิงออมว่ายังไงต่อแป๊บหนึ่งนะคะ สแปมเยอะนะ เอดูละ โอ้โห คือหัวข้อนี้นะ คนมาตอบเยอะก็จริง แต่พอเป็นหัวข้อของ inter fan นะ สแปมมันจะเยอะมากเลย คนตอบเข้าไปเป็น100กว่าคอมเมนต์นะคะ แต่เป็นสแปมก็เยอะเหมือนกัน สแปมออกแนว ถ้าใครติดตามช่องเออ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เว็บพนันมาลงอ่ะ แล้วมันจะเป็นข้อความให้กำลังใจอะไรอย่างนั้นนะ แต่เอก็ แต่อันนั้นมันจะมีลิงก์ให้คลิกอะไรด้วยป่ะ แบบว่าประมาณให้เข้าไปที่เว็บนี้สิ อันนี้ก็เป็นข้อความให้กำลังใจนู่นนี่นั่นนะนะ แต่เขาก็ไม่มีลิงก์อะไรให้คลิก แต่เอก็แบบ มันสแปมซะเยอะด้วย แล้วก็หลายๆคนเอาเป็นว่าสรุปนะ จากที่เออ่านคอมเมนต์ของหลายๆคนที่เอเล่าให้พวกคุณฟังไปแล้วเนี่ย ก็สรุปได้ว่าคู่หลิงออมเป็นเคมีที่ยูนิคไม่เหมือนใครนะคะ ตอนแรกอ่ะ inter fan เขาไม่ได้รู้จักคู่นี้หรอก แต่เนื่องจากนะคะ แฟนคลับขยันเหลือเกิน ตัดคลิปนั่นคลิปนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาลงอย่างน้อยมันก็ต้องผ่านหูผ่านตา inter fan บ้างแหละ พอผ่านหูผ่านตาปุ๊บ เอ๊ะ คู่นี้ เอาคู่นี้แล้วหรอ คู่นี้แล้วหรอ คือคอนเทนต์มันเยอะนะคะ ไม่เยอะได้ไง มีงานทุกวัน มีงานเกือบทุกวัน ก็จะมีคอนเทนต์ออกมา คลิปนั่นคลิปนี่แฟนๆตัดให้ด้วยนู่นนี่นั่นใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมคู่นี้เคมีมันเอ๊ะเอ๊ะ ก็เลยติดตามไปติดตามมาเลยกลายเป็นติดหนุบติดหนับ แล้วก็เลยบอกว่า inter fan เขาเห็นเหมือนเราค่ะ ว่าน้องไม่ได้ fan service เราไม่เราเอ ฉันคิดว่า fan service มันก็จะมีบางคนอาจจะบอกว่า fan service ก็ได้อะไรใดๆแล้วแต่ เพราะว่าเอ ไม่ว่ากันนะใครจะคิดต่างคิดเหมือนยังไงเอไม่ว่ากันเพราะว่าเอเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการคิดได้เชื่อไม่เชื่อคิดได้หมดไม่ต้องเอาอารมณ์ไปลงโอเคป่ะคือ ไม่รู้สิเอก็เคารพทุกความคิดเห็นนะเขาจะเชื่อไม่เชื่อเอก็ไม่รู้อะเอแล้วแต่หลิงแล้วแต่ออมเลยเขาจะรักกันเขาจะเสิร์ฟกันเขาจะชงกันหรือเขาจะไม่รักกันเขารักกันแค่พี่รักกันแค่น้องรักกันแค่อะไรเอรับได้หมด เพราะว่าอะไรก็ได้ที่ให้น้องมีความสุขอะจริงๆนะจริงๆเอก็เลยแบบว่าใครจะคิดว่าเขาเป็น fan service หรือว่าจะคิดว่าเขาไม่ได้รักกันในทางชู้สาวหรอกเขารักกันแบบเจเจกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปเอก็ ไม่รู้สิเอคิดว่า น้องเขาก็มีสิทธิ์อะน้องหลิงน้องออมต่างคนต่างมีสิทธิ์นะคะที่เขาจะเลือก way ของเขาเองนะแล้วก็จากที่ติดตามน้องมาก็ปีกว่าเนาะเอ้ยถึงปียัง เอก็เพิ่งมาตามตอนกลางเรื่องใจซ่อนรักนะก็ ปีได้แล้วแหละประมาณปีเร็วเนาะนี่เดือน9แล้วนะก็ปีได้แล้วเนาะ คือจากที่ดูมาแล้วน้องหลิงน้องออมโดยพื้นฐานเป็นคนดี นิสัยดีแคร์แฟนคลับมากๆ เพราะฉะนั้นไอ้พฤติกรรมที่จะมาแบบมา fan service เอว่าน้องไม่ทำแต่ถ้าอะไรที่เขาทำแบบน้องออมไปไซคออะไรอย่างเงี้ยคือน้องอยากทำน้องก็ทำตอนแรกๆน้องออมไม่กล้าทำด้วยมั้งไอ้อย่างเงี้ยกลัวจะเดี๋ยวโดนว่าโดนอะไรจนเสียความเป็นตัวเองไปสักระยะหนึ่ง จนตอนนี้เอว่าน้องออมเจอเอว่าน้องออมเจออย่าเรียกว่า best version เลยเพราะยังไม่รู้ว่าน้องจะไป best ตรงไหน เอาเป็นว่าน้องออมเอให้อย่างนี้แล้วกันน้องออมเจอ better version better version ก็คือเจอเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมในวันก่อนของน้องอะ เอว่าอย่างนั้นนะคือปลงตกแล้วคิดได้แล้วน้องโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือแต่ละปีแต่ละปีอะยิ่งน้องอยู่ในช่วงวัยอย่างเงี้ย23 2.3 ขวบจะขึ้นไป 2.4 ขวบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรเออย่าเพิ่งไปรีบเร่งน้องโอ้โหนี่เพิ่งเดือน9เองน้องเพิ่งผ่านมาแบบเดือน5ใช่ไหม ประมาณในวัย 2.3 ขวบน้องยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเอคิดว่า จะบอกอย่างนี้ก็ได้นะเออย่างที่เอบอกค่ะเอยังขอยืนกรานว่าน้องออมยังไม่รู้หรอกว่า best version ของน้องออมคือเป็นเวอร์ชันไหนแต่ว่าเวอร์ชันนะทุกวันนี้คือ better version ของน้องออมไม่รู้ว่าเอบอกเองแหละน้อง จะว่าไหม น้องจะว่าเห็นด้วยเหมือนกันหรือเปล่าเอก็ไม่รู้แต่เอเห็นว่าน้องเป็น better version นะคะแล้วน้องก็ มีความมั่นใจมากขึ้นอาจจะเพราะอยู่กับพี่หลิงด้วยพี่หลิงก็ได้ถ่ายทอด ความมั่นให้กับน้องออมเป็นถามว่าเป็นสิ่งดีไหมดีค่ะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็มั่นไว้ค่ะเห็นไหมพี่หลิงพอมั่นใจอ่ะพี่หลิงเขาเติบโตมาจากฮ่องกงอ่ะเขาคงแบบเขาก็ติดมากับสาวฮ่องกงอ่ะมั่นใจเราก็จะเดินอย่างสง่าผ่าเผยไปเลยนะสง่าผ่าเผยไม่ได้เดินจ่องๆถึงแม้กระทั่งตอนที่พี่หลิงยังไม่ดังเท่านี้อ่ะนะยังเป็นแค่นักแสดงอยู่ในช่อง3ธรรมดาคนหนึ่งพี่หลิงก็ไม่จ่องนะ แถม นอกจากไม่จ่องแล้วแถมทุกวันนี้พี่หลิงยังแบบผ่าเผยมากขึ้นอ่ะเอรู้สึกผ่าเผยมากขึ้น นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีนะดีขึ้นทุกวันทุกวันของหลิงออมแล้วกันจนทำให้เนี่ยแหละเป็นขวัญใจประชาโลก <laughs> นะคะอ่ะก็คลิปนี้ก็มาเสิร์ฟหวานนะ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละมีขมมีหวานมีเปรี้ยวมีแซ่บกินแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันก็คละเคล้ากันไปนี่แหละชีวิตคนมันถึงจะมีรสชาติแล้วก็น่าสนุกออกนะที่ชีวิตมันมีหลากหลายรสชาติเนาะ ก็นะอย่างที่บอกค่ะเอขอสรุปว่าเอไม่ได้ เอไม่ติดนะถ้าใครจะเห็นว่าหลิงออมเขาเป็นหรือไม่เป็นคนรักกันหรืออะไรเอไม่ติดเลยจริงๆช่องนี้อยากให้เป็น free speech ทุกคนต่างมีความคิดเห็นได้แต่ว่าอย่าไป ยังไงอย่าไปด้อยค่ากันละกันคือคนที่เห็นต่างกับเราเราก็อย่าไปด้อยค่าเขาแล้วมันจะไม่เกิดเรื่อง สังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นอ่ะนะไม่ได้เกิดเรื่องอะไรหรอกมันจะน่าอยู่ขึ้นก็คือ ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรทุกคนมี free speech แต่ว่าอย่าไปด้อยค่ากันละกันอ่ะบางคนอาจจะคิดว่า ก็เขาเป็น anti fan น่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยอย่าไปเอก็ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงๆเอก็ไม่รู้อะเอก็ดูไม่ค่อยออกใคร anti ไม่ anti รู้แต่ว่าบางทีถ้าเอเห็นในช่องเขาไม่ได้เห็นต่างอะไรแบบไม่ได้ไปว่าพี่หลิงน้องออมว่าร้ายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เอว่าก็เห็นต่างกันได้ค่ะแต่ว่า อย่าด้อยค่ากันละกันนะหรือว่าอย่าไปว่าพี่หลิงน้องออมว่าแบบหลอกขายจิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แรงเหมือนกันหาว่าพี่น้องเขาหลอกกันใช่ป่ะ คือคนที่รักหลิงออมเขาก็ทนไม่ได้ไงใช่ไหมเขาก็จะแบบมันก็จะเกิดอารมณ์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นๆนะทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ